ภาพเหตุการณ์น้ำหลาก 1 ตุลาคม 2567 มาแหมรอบแล้วนะครับ ของเก่ารอบที่แล้วยังเคลียร์บ่เสี้ยงเตื้อ มาแหมรอบแล้วก็ทำให้เกิดผลกระทบตามมานะครับ รอบแล้วเป๋นขี้เปอะไปนักนะครับ เป๋นขี้ดินขี้โคลน แต่ต๋อนนี้มีทรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ผลกระทบกั๋นอย่างมากเลยนะครับ ถนนบริเวณหมู่บ้าน บ้านเรือนของประชาชน หมู่ 6 ตำบลแม่อาย บ้านโฮ่งน้อยนะครับ เป๋นเพียงภาพบางส่วนนะครับ ตี้อื่นก็จะมีได้รับผลกระทบอยู่นะครับ ในบริเวณใกล้ลำน้ำอายนะครับ บริเวณหน้าตลาดตะกี้นี่ก็น้ำท่วมสูงกว่าคราวก่อนนะครับ แต่น้ำได้ลดระดับลงไวนะครับ น้ำลดลงแล้วนะครับ ช่วงเวลานี้ประมาณบ่าย 4 โมงกว่านะครับ เป๋นเพราะวันนี้มีฝนตกหนักนะครับ ตกประมาณเกือบ 1 ชั่วโมงได้นะครับ ดีตี้ฝนยังหยุด ถ้าบ่หยุดเนี่ยนะครับ น้ำหลากก็คงยังท่วมท้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ